ใครๆก็รู้แชมป์ไรอันโคตรจะคูไม่ต้องมาถามเรื่องดีกี้น่าจะรู้ดีจะไปตรงไหนพวกสาวๆยังอู้หูตะลุยไปตอนไหนไล่ต่อไล่แต่ตั้งไม่มีอู้แต่ว่าไม่เป็นไรและเธอคงไม่เข้าใจ ก็คนมันเท ก็คนมันเท ก็คนมันเท
ขณะนี้เวลา 16:30 น. ถึงเวลาเลิกเรียนแล้วค่ะ
เออ เรียนเหนื่อยชิบหายเลยเรียนวันเนี้ย
น่าเบื่อเว้ย
แล้วพรุ่งนี้ก็ต้องมีสอบอีกใช่ปะ
ใช่พี่พรุ่งนี้ต้องสอบผมยังไม่อ่านหนังสือไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย
วิชาอะไรนะลืม
วิชาคณิตศาสตร์
โอ้ยถ้าเป็นภาษาไทยนะได้เกรด4ไปแล้ว
อะ พี่เนี่ยนะ
อ้าวทำไมพูดอย่างเงี้ย
<laughs> พี่เกต
อ่ะ อย่างสอเสือสระอามอม้าสระอารอเรือถอถุงอ่านว่า
สามารถ
สามารถก็แย่ละสามารถ
เอา
โอ้ย ไปเรียนมาใหม่นะ ให้ตายเถอะไป
<laughs>
ลงไปข้างล่าง
เออพี่เฮ้ย
อะไร
พี่ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์
ตกใจเรียกไม่เอาออกกำลังกายหน่อยอ้วนไปหมดแล้วเนี่ยฮะ
โอ้มาฟอร์มออกกำลังกายอะไรตอนนี้ป่ะ
สวัสดีอาจารย์โอ้ยโอ้ย เชี่ยอะไรวะเนี่ย
เฮียตัวเฮียเนี่ย
อ๋อ นายทำไมเล่นแบบนี้เล่า
ตกใจใช่ไหมล่ะ
ตกใจดิ
เล่นอะไรเนี่ย
ยาอ่อนจริงอุ้ย <coughs> นั่น ดูสเต็ปจีบสาว
เอาดิ
<coughs> นี่ เขาเรียกว่าจอง
<laughs> อันนี้คือเหมือนหมาใช่ไหมฉี่ไว้
ฉี่ไว้นี่ขากน้ำลายไว้ก่อนเดี๋ยวเขาก็
อ๋อจริงเลย
รักเดี๋ยวหลงพี่เราดูนะเฮ้ยน้ำลายติดหน้านะ
เออหลงยังไงเนี่ยบ้า
เฮ้ยไอ้เชี่ยนี่เอ็กแอคนะเนี่ยดูดิ
ว่าไงพวก
ฉันไม่ค่อยชอบหน้านายเลย
ที่จริงแล้วนายเท่มากเลยอ่ะไม่เคยมีใครด่านายว่าแอคเลยนะจริงๆนะ
แน่นอน แน่นอนจริงอันเนี้ยเรื่องจริงเลยพูดตามตรง
แอคจัดเลย แอคจัดอ่ะ
เออหล่อหล่อแอคแอคเอออ้ำนายแอคหล่อมากเลยนะ
พูดอะไรนะ อะ
ไม่
อ่ะอันนี้อะไรไม่อะไร
ไอ้นี่หัว อันนี้หัวโจกด้วยเนี่ย
ใช่เหรอ
เห็นหัวมันเนี่ยโปกชิบหาย
เหมือนหำหมา
นายเท่เดี๋ยวเราต้องไปตัดทรงนายแล้วแหละ
เคเคเคไปตัดเลยนะ
นี่ตัดทรงไผ่อะไรเนี่ยพงศธรปะเนี่ย
ไผ่พิศวุ
ไปเถอะปะ เสียเวลาคุยกันอุ้ยตกใจหมดเลย
เฮ้ย ไปไหนกันน่ะ
ก็กลับไงครับคุณพันลง
เออ
อืมรู้ไหมเนี่ยว่าตอนกลางคืนที่เนี่ย มีอะไรแปลกๆด้วย
ไม่รู้มาอยากรู้ด้วย
อืมไม่อยากคุย
พูดอะไรพร่ำอะไร
ไอ้
งง
อย่าลืมมาด้วยนะตอนกลางคืนน่ะ
สาระ
จะมาทำบ้าอะไรโรงเรียน
เออ เออ
ตอนคืนน่ากลัวชิบ
แล้วเจอกันนะครับเด็ก
เขาพูดอะไรวะเล่นฮะ
นั่นดิพี่ผมก็งงกับเขาเหมือนกัน
เออ
ไปพี่ปะกลับเถอะ
เดี๋ยวแล้วเราจะไปติวคณิตศาสตร์ที่ไหนดีอะเล่น
เฮ้ยพี่
อะไร
ผมคิดอะไรออกแล้ว
มีอะไรก็พูดมา
คืออย่างนี้
โอ๊ย
นะ
เดี๋ยวไปแปรงฟันก่อนนะเหม็นมาก
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ค่อยดมไปก่อน
โอ้
คือผมมีแผนการนะพี่
ต้องฝืนนะอ๋อ
มานี่
ไปไหน
พี่ฟังผมนะ
อะไรเดินเดี๋ยวก่อน
คือ คืนนี้เราจะลักลอบมาที่โรงเรียนนี้กันปีนรั้วเข้ามาใช่ไหม
เออ
ทีเนี้ยพี่เคยเห็นหนังไอ้นี่ไหมทอมครูซ
ไม่ ไอ้ที่พระเอกชื่อชาลีชัมปินเหรอ
ใช
ไอ้เหี้ยต่ลกมาก
ที่แต่ อะไรอะพี่อย่าให้สาระพี่จริงจัง
ทำไมจะ
คืออย่างนี้
ฮะ
เราจะแอบมาขโมยข้อสอบกันในคืนนี้
เฮ้ยไอ้ตึก2ชั้น4เหรอ
ใช่แล้วห้องวิชาการไง
ไอ้เชี่ยจะเอาจริงดิ
ไม่งั้นเราไม่ได้คะแนนนะไม่งั้นเราตกนะพี่
เราแค่2คนเนี่ยนะมันจะได้เหรอมันต้องหาพวกเพื่อจะไปเป็นเพื่อนเราหรือเปล่าเราต้องหาพวกไว้ตอนเนี้ยจริง
ถ้าเรามากันเยอะมันจะแปลกๆนะ
น่าสงสัยเหรอ
ใช่แล้วมัน
ไอ้ตาพะลงก็ หูวาไตไวเอ้ยทุย
หูไตไตวา
หูไวตาวาเอ้ยอะไรนะ
หูตาไวไต
หูไวตาไว
หูวาตาเวนี่แหละ
ถูกแล้วเชื่อมาดิเราต้องหาพวกไม่เป็นไรแล้วเอาสักคนเฮ้ยคนนี้ปะ
ลองคุยดูสิ
เออ เธอ
ฮะ
เหม็นปาก
ว่า
คือเธอ เก่งคณิตหรือเปล่า
อืมไม่เก่งอะทำไมหรอ
เธอรู้ใช่ไหมอ่ะพวกนี้ต้องสอบอ่ะ
ละอืมรู้แล้วทำไมหรอ
ถ้าเธอไม่เก่งคณิตอ่ะเดี๋ยวเราไปติวที่ห้องเอาไหม
หา อะไรของนายเนี่ย
อะไรอ่ะ
อ๋อแล้วหายไปไหนอ่ะ
อยู่ดีอยู่ดี
อ๋อตกใจ
โอ้ย
เดี๋ยวเราต้องทำทรงว่าแบบเราเก่งคณิตก่อนไง
อะไร
จะได้เข้าประเด็นได้อะไรเงี้ย
เอาเดี๋ยวดิ
สนใจไปไหมครับ
หาไปไหนหรอ
ไปติวไงครับไปติว
คือ ไม่ใช่
อะไร
ไปขโมยข้อสอบของพวกผมไหม
มันจะพูดทำไมเรา
อ๋อโทษโทษโทษ
ฮะ อะข้อสอบ อะไรอะพวกนายจะไปขโมยข้อสอบเหรอ
เบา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 
จะพูดดัง อย่าพูดดังสิ
พูดดัง
เออ
ก็ใช่คือเอาจริงๆแล้วผม ไม่เก่งคณิตนะครับพวกผมก็เลยคิดว่าจะชวนคุณไปขโมยข้อสอบที่ตึก2ชั้น4อะครับห้องวิชาการ
เออ ใช่
สนใจไหมครับ
เออเออ จะไม่เอาด้วยหรอกนายจะบ้าหรือไงเนี่ย
แค่เอาครั้งเดียวเองครับได้ไหมขอครั้งเดียว
<laughs>
มาช่วยผมหน่อยเถอะนะคือพวกผมไปกัน2คนเนี่ย อ๋อ
พี่
แล้วรู้แล้ว
พี่
ไอตาพันลงอ่ะหื่นกาม
ใช่
บ้าผู้หญิงให้เธอไปล่อเชื่อเราดิเธอไม่ต้องขึ้นไปชั้น4ก็ได้มันน่ากลัวแค่จับพันลง
ใช่ จริง อืม ว้า
อะไร
นายจะบ้าหรือไง
ทำร้ายร่างกายกันเลยเหรอ
แค่จับพันลงทำผัวแค่ครั้งเดียวเองไม่ได้
หา
ว้า
นายบ้าไปแล้วหรือไงอะ
ผีผี
โอ้
ผี
ผีบ้าอะไรคนนะ
อื
เนาะ
ก็ได้แต่นายต้องแบ่งให้ฉันดูด้วยนะ
มันก็แง่อยู่แล้วอ่ะอุ้ยแล้วเธอเอาหน้าซุกนมทำไมล่ะน่ะเออนะนะโอเคงั้นดิวเลยฉันต้องให้เธอดูอยู่แล้วสินะฉันไม่งกหรอกถ้าเราลงเรือลำเดียวกันแล้วก็
ก็ผัดกันดู
รับรอง ผัดกันดูอะไรวะ
ดูข้อสอบ
เออ
ไงล่ะ
นั่นแหละครับถ้างั้นเจอกันวันนี้1 ทุ่มนะ
อืมเอางั้นก็ได้
เอาเลยครั้งเดียวพอนะไม่เอาเยอะ
อ๋อ
<laughs> เออไปดีกว่าพี่
เอาอะไร เออเจอกันนะจ๊ะว่าแต่ชื่ออะไรอ่ะเธออยู่ห้องเดียวกันไม่ได้เคยถามชื่อเลย
อืมเราวาวานะ
โอ้ วาวาเหรอ
ใช่วาวา
เราเซนติเมตรนะ
เออ
ของมึงอะไรอ่ะ
ฮะมิลลิเซก
ฟุต มิลลิ <laughs> เราแชมป์เราแชมป์เราแชมป์
โอเค โอเคเจอกัน
เจอ ไม่รอกูเลย
บ้ากามไม่คุยด้วย
รั่วเลย
เฮ้ยพี่
อะไร
เราต้องคุยกันก่อนนะ
ว่า
คือพี่รู้ไหมโรงเรียนเราเนี่ยมันจะมีรูแมวที่ไว้เข้าออกอยู่
โอ้ยหลังโรงเรียนไงทำไมจะไม่รู้เล่า
เอ้าแสดงว่าเคยเหมือนกันดีหว่าเอ้ย
เคยโดดเรียนไปเล่นเกมอ่ะชั่วโมงละ15 บาท
รออะไรอ่ะใช่พี่ห้องน้ำหลังห้องน้ำหญิง
ไป
เฮ้ยมาแล้วนี่ไง
โอ้ เฮ้ยวา เรานัดวากันเจอตรงนี้เหรอทำไมรู้วะ
ไม่รู้น่าจะรู้มั้งทางเข้าแมว
เฮ้ย นี่เธอ
ฮะ
ทำไมเราไม่ได้นัดมาเจอตรงนี้เธอจะต้องเข้าทางหน้าโรงเรียนไม่ใช่เหรอเธอรู้ได้ไงว่าพวกเราจะมาที่นี่เนี่ย
อืม
เขาก็แค่เดินผ่านอ่ะ
อ๋อเดินผ่านเหรอนี่มันมีทางเข้าตรงนี้นะ
ใช่แล้ว
ไม่รูเขาเรียกรูแมว
อืม
เฮ้ยพี่
ดูแมว
ว่า
ผมเตรียมอุปกรณ์มาพร้อมแล้ว
จัดเลยจัดเลย
อ่ะเจ๊บ
นี่เหมือนเขาจะโบกปูนด้วยนะโบกปูน
ใช่เขาโบกทับนี่แต่ผมมีอันนี้ที่แงะ
เอาเลยอะไรฉาบเหรอ
ใช่แล้วอ่ะเจ๊บ
มึงเอาฉาบมาทำอะไรวะเนี่ย
เจ๊บ เจ๊บ
เธอ
บึ้ง
อืม
แล้ว ทำไมเธอยังใส่ชุดนักเรียนอยู่ล่ะ
เจ๊บ
เออฉันขี้เกียจ
เหมือนกัน
ไปถอดอ่ะ
ไป
<laughs> เห
อ้าว
พี่เสร็จแล้ว
มือนกันเลย
เสร็จแล้วไป
ไปเข้าไป
เดี๋ยวผมนำพี่
ไม่เป็นไรโอ๊ย เชี่ย
ว้า อ่ะอ่ะ อ่ะ
คุณนม
เดี๋ยวครับ
อ่ะครับครับ
ไม่กลัวผีเหรอมาที่นี่กันตอนกลางคืนอ่ะ
อ่ะอ่ะผมลืมของลืมของครับผมหนังสือ
เฮ้ยเฮ้ย
อืม
อะไรอ่ะ
ไอผู้หญิงคนนี้เรียนมาหลายปีแล้วนี่
เอาเธอซ้ำชั้นเหรอ
อะ
เออเออ
<laughs> เรียนไม่เก่งเว้ย
เออเออฉันเตี้ยนะ
เออ ลุงไปดีกว่าเจอกันเจอกัน
อะ อะไรอะไรอะไรอะลุง
ครับผมเดิน moonwalk ด้วยโคตรเท่อะไรวะเนี่ย
เออเออเดี๋ยว
เดี๋ยวผมไปเอาของเดี๋ยวผมกลับนะฮะขออนุญาตนะฮะ
ใช่ครับ
เออเจอกัน
ตึก2อยู่ขวามือปะ
เออสาย
เอ้าตึกที่เราเรียนคือตึก2เหรอ
พี่เรียนจริงไหมเนี่ย
อ้าวเหรอเพิ่งรู้
โอ้พี่ทางนี้
นายไม่รู้ได้ไง
มานี่มานี่เดินลัดอย่าเดินกลาง
โอเคทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเขาแตกตื่นกัน
ใครวะใครจะมาแตกตื่นตอนนี้อะรั่วนะนี่
ไม่รู้ พี่เบาๆหน่อยเดี๋ยวพะลงได้ยินแผนเรา
ขึ้นลิฟต์ไม่
ลิฟต์ลิฟต์
ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ลิฟต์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 
ขึ้นลิฟต์ดีกว่าฉันขี้เกียจ
ไม่เอาไม่เอาลิฟต์ไม่เอาลิฟต์
โอ
เดินน่ะ
เอ้ยอ้ย่าบ่นดิอย่าบ่นดิ
ย ไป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 เร็ว
เอ้ อะไรวะเอ้ยทำไมนักเรียนไม่มีเลยอ่ะ
นายจะ
อ๋อ <laughs> พี่ถามทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ๋อไอ้ข้ามแล้วนี่หว่า
เออพี่บ้าปะเนี่ยที่ทุ่มหนึ่งแล้วนะทุ่มกว่าแล้วด้วย
เดิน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 นี่เราอยู่ชั้นไหนชั้น 2
มืดมากเลยโรงเรียนเราสอง
Let's go Let's go เลย
เออเบาๆพี่เบาๆเบาๆ
อะไรเบาๆจะบ้าเหรอใครจะมาอยู่ตอนนี้แล้วไม่มีหรอกโอ๊ย
อย่าเสียงดัง อุ้ย
อืม นักเรียน
อะไร
พี่แอบ
อย่าหลับมันเผาอย่าหลับ
เฮ้ย
อ๋อ
อะไรอะงง1 ทุ่มแล้วทำไมยังเรียนกันอยู่อะ
นาวกับไมค์เข้าใจโจทย์ข้อนี้ไหม
อะไรอะ
นี่2 บวก2 เท่ากับฟิต
เฮ้ย พี่ พี่
เข้าใจหรือเปล่า
มานี่ก่อน
อืม
ไฟ
เข้าใจครับ
อ๋อเข้าใจนิดนึงค่ะ
ไฟ
2 บวก 2
ไฟมา
อืม
เท่ากับฟิตเชี่ยแล้ววะ
พี่ไฟ
ดีมาก
พี่ไฟ
ทำไมไฟมันทำไมแป๊บนึง
เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ พวกเธอเข้ามาที่นี่ได้ยังไง
ไม่ผมต้องถามอาจารย์ทำไมอาจารย์ยังสอนอยู่อ่ะ
เออ อืมเออ
อ้าว ก็วันเนี้ยอาจารย์นัดติวสอบเองพวกเธอไม่เข้ามาร่วมด้วยเหรอ
เออ
ไม่เป็นไรครับคณิตศาสตร์ผมเก่งแล้ว
ไม่ไม่ ใช่ครับพวกผมเกรดสี่กันแล้วครับอาจารย์
แต่พรุ่งนี้มีสอบนะ
เอ้ยผมเก่งนะต้องถามเยอะ
อะไรวะเนี่ยงง
ทำไมมาถึงมาตอนนี้อะ
นั่นดิ เฮ้ยไลอันเดี๋ยวห้องวิชาการเราจะต้องเอ้า
ว่าไงพี่
แล้ววาไปไหนเนี่ย
ไม่รู้
ช่างเถอะ
น่าจะไปดูต้นทางให้เรามั้ง
เอ้ยว่าแต่ไลอันห้องวิชาการมันจะต้องใช้กุญแจโอ้ยเอ้า
อะไรอะโอ๊ย
อยู่ในห้องนี้ยังเหรอห้อง
เออ
อืม
วิชาการเราจะต้องมีกุญแจไม่ใช่เหรอแล้วกุญแจจะหาที่ไหนอะ
ก็อยู่ข้างหลังนายไง
ฮะ
อ๋อกุญแจอยู่ในห้องนี้เหรอ แลนหาเร็ว
ชึบชึบฟึบฟึบฟึบ
สแกน
นี่ไงโอ้โห อยู่นี่อยู่นี่ วางซะเด่นเลย <laughs> เสร็จโจร
อะไรวะเนี่ย กุญแจบ้าอะไรใหญ่ขนาดนี้เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงแล้วนี่ความฝันกูมานานแล้ว
อ่าอ่า
<coughs> นักเรียนทุกคน
อ่า
ตั้งใจมึงนั่งเก้าอี้ด้วยดินั่งเก้าอี้ นักเรียนทุกคนตั้งใจเรียนนะ
เออครับอาจารย์
อาจารย์จะมาสอนวิชา สอง
โอ๊ย
เฮ้ย ทำไม แลนกลัวรีบไปดีกว่าไป
อืมอืม
โอ้มันแปลกๆแล้วไปเอา
ไปไปไปพี่
ข้อสอบแล้วก็
เออพี่อย่าปิดประตู
เอ้า
เออ เออ
หายไปไหนกันหมดอ่ะ
เออเออเออเขาน่าจะกลับบ้านกันแหละมั้ง
แล้วปิดประตูกัน เฮ้ย เมื่อกี้ตาฝาดเหรอวะเลน
นั่นสิพี่
โอ้ยไป
เออไปไปไปเถอะพี่ไปรีบไปรีบทำ
เมื่อกี้ตาฝาดเฮ้
เออช่างมันเถอะ
ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
อ่ะอ่ะ
โอ้ยพวกนายเหรอ
อ่ะ โอ้ยแกล้งกันอย่างนี้ทำไมเนี่ยไม่ตลกเลยนะ
เออ เอ้านี่อย่าบอกนะว่าเธอบอกเรื่องที่เราจะไปขโมยข้อสอบกันกับพวกนี้แล้วอ่ะ
อืม
ก็ให้พวกนี้ไปด้วยกันสิ
พวกนายสนใจใช่ไหมการที่จะมาขโมยข้อสอบอ่ะใช่ไหม
นะ
ใช่ ฉันโง่ ฉันเลยอยากได้ข้อสอบเอามาเฉลย
ใช่ครับผม
ว่านะเป็นการบังคับว่าพวกนายต้องพาฉันไป
เออ
ได้เลยถ้างั้น
ต้องซีหลอกแจกอีกกี่แผ่นเนี่ย
ไปตามฉันมา <laughs> ครั้งนี้ขึ้นลิฟต์แล้วอาจารย์ไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่รู้
เลิกสอนแล้วเหรอ
กลับไปแล้วมั้ง
เอองั้นจะชิวเลยป้าเฮ้ยรีบเปิดแล้วไปแล้วแล้ววิ่งวิ่งวิ่ง
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย เออ เออ เปิดดิ
อ้าว เปิดแล้วเข้าไปครับรออะไรครับ
โอ้ เดี๋ยวขึ้นมาเข้ามาเข้ามาเข้ามา
เข้ามาเลย
ไฟมันยังกระพริบอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
ปิด
กดลิฟต์กดลิฟต์กดลิฟต์
ครับ โอ้ย
เออเออ
โอ้ยลิฟต์เป็นไรวะ
ไฟ
เฮ้ยแล้วเมื่อไหร่จะถึงเนี่ย
นั่นเดี๋ยวพี่ผมก็ว่างั้นแหละนานมากเลย
โคตรช้าเลย เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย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  หลบหลบพี่หลบหลบพี่
เฮ้ย อะไรอ่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะเออ พี่
พวกนาย
ทำไมทำไมทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ
เชื่อแล้วเชื่อแล้ว
เอ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
พี่
มึงโดนยิงปะเฮ้ย
พี่ออกเหอะไม่โดนไม่โดนออกเหอะออกเหอะ
เอ้าแล้วทหารเมื่อกี้หายไปไหนอะ
เออ นั่นดิเฮ้ย
เฮ้ย
เออ
เมื่อกี้แล้วเห็น
เออเออ เออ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 
นี่มันตำนานลิฟต์แดงนี่หว่าแล้ว
คืออะไรอ่ะ
โอ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เฮ้ยประตูพี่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  ไปแล้ว
วิ่งวิ่งเลยเร็วเร็ว
อ่า
เฮียอะไรวะเนี่ย
โอ้ ลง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 
กูเจอผี
กลัวแล้ว กลัวแล้วไม่เอาผี
ไปหาพลองไปหาพลองผมเชื่อแล้วคุณพลองว่ามันมีผีที่นี่
พี่ พี่ ผมขอโทษผมขอโทษ
มาแล้ว
ไป
เร็ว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 
ไปแล้วพี่รอผมด้วย
เข้ามากันเร็วเร็วเร็ว โ
เออ เออพี่เออ
อ้ย
เออ
ฝนตกด้วยเหรอข้างนอก
พี่คือ
โอ้ย
ผม
โอ้ยโอ้ย
พี่ผมอยากกลับบ้านแล้วอะ
เออ
แล้วอะไรอะ เออ
พันล้อผูกคอตายโอ้ยเอ้ย
ไปแล้วพี่
เข้าน้ำก่อนแล้วกูฉี่จะแตกแล้ว
เออโอ้พี่
โอ้ ย
ไม่เอา
ห้องน้ำชาย ไม่ปลอดภัย
ขวา ขวา
ห้องน้ำหญิงดีกว่า
น้ำยิง
โอ้ยแล้ว
ผมจะไม่ขโมยข้อสอบผมจะตั้งใจเรียนถ้าผมกลับไปได้พี่
เอาฝนหยุดตกอะไรวะเนี่ยโอ้ยไปแล้ว หลบในห้องน้ำโอ้
พี่พี่
เฮีย
พี่พี่ดูนู่น
เฮียอะไร
พี่ดูนู่น
ฮะ
นี่
อุ้ย ศาลบ้านเลยมาตั้งตรงนี้เนี่ยฮะ
ไหว้ขอเหอะไหว้
เฮ้ยเข้ามาแล้วเร็ว
ผมจะเป็นเด็กดีตั้งใจเรียน
เลยอันเข้ามาก่อน
ตั้งใจเรียน
แม่งเอ้ยเร็วเข้ามาหลบผีก่อน เฮ้ยมึงดีไหมมึงดีไหม
เออ
เยอะไฟอย่าเพิ่งดับนะขอร้อง
เออ พี่อย่าทัก
เฮ้ย
เฮ้ย
เชีย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหดับหมดเลยเล่นเข้าไปเข้าไปเข้าไป
เข้าพี่มาเร็ว
เฮ้ยเชี่ย เฮ้ย
พี่ อะไร
มึงได้ยินเสียงอะไรไหม
ไม่ได้ยิน
ระนาดอะเสียงระนาดอะ
อุ้ยได้ยิน
โอ้ยเชี่ยแล้ว
พี่
อะไร
ผมว่า เรา อยู่นี่ก่อนไม่ได้ไหม
เลน
พี่
แม่ง
มัน
ถ้าตามหลักสูตรหนังไทยแล้วอ่ะออกไปมึงเจอแน่เลยเชื่อกูป่ะ
น่ากลัว ทำไมอ่ะ มันไม่น่ามีอะไรหรอกมั้ง
ดูนี่ไงเชี่ย
ออกเถอะ อะไรอ่ะอะไรไหนดูหน่อย
อย่าเพิ่งเปิด
ทำไมอ่ะ
อย่า
เอาดูหน่อย
อย่า
เปิดเถอะ
เชื่อกู
เปิดเถอะนะ
เชื่อ มึงอยากดูใช่ไหม
อืม
มาเดี๋ยวกูเปิด
พี่เราปีนกำแพงออกได้ไหม
แป๊บนึงถ้าตามหลักสูตรหนังไทยแล้ว เราจะต้องออกไปให้ได้ถ้าเราอยู่ที่เนี่ย
เราวิ่งชนเลยไหม
ไม่วิ่งวิ่งยิ่งตามจำใจดูเชื่อกูดิ
เอาไง โอ้โห
เนี่ยแหละ
โอ้ฟอนเลย
เชี่ย โอ้โหหมุน
เดี๋ยวผมเดินไงอ่ะ
ขอหมุนด้วยเฮียออกมา
โอ้ย โอ้ย
เชี่ย จะทำเฮียอะไรโอ้โห อย่าวิ่งนะมึงอย่าวิ่งนะ สวยครับสวยสวยมาก
ไปแล้
แล้ว
ว
เชี่ย อุ๊ยโอ้โห แม่งห้อยคอด้วย เชี่ยเอ้ย ขาก็เดินไม่ได้เลยอันมันก็ไปแล้ว <laughs> สวยครับสวย โอ้โอ้ยแม่งค่อยเดิน อุ๊ย อะไรอีกอะ โอ้โหโอ้โหถอดหัวเล่นโว้
พี่
อยู่ไหน เอาอะไรอะมึงมาจากไหนอะ
ผมแอบอยู่ตรงที่เยี่ยว
กูนึกว่ามึงจะทิ้งกูไปแล้วอ่ะ
ผมจะทิ้งพี่ได้ไงผมแอบอยู่ที่เยี่ยว
โอ้ยเชี่ยแล้วเนี่ย โอ้ยโอ้ย
อุ้ย
อาจารย์ เชี่ยอาจารย์โอ้ยทำอะไรวะเนี่ย
ไป
ไปทางไหน
ไปพี่
อุ้ย อะไรอ่ะโอ้ยโอ้โหโอ้โห
โอ้
แม่งอะไรวะเนี่ยผี
พี่ไปเถอะ
ทางนี้ไม่ได้แล้ว
ทางไหนอ่ะ
ต้องลัดทางนี้ แม่ง ข้ามรั้วเลยเรียน ข้ามรั้วมา เฮ้ย โอ้โห
โอ้ตาไม่มี
สรุปแล้วแม่งคือผี
ด้วย เอ้า แล้ว เออเออเออ
วาวาคือผี
แล้วที่เรา เจอทั้งหมดก็คือ
ผี
เขาเหม็นเขาเหม็น
เธอ
เหม็นปาก
ฮะ ว้า
คือเธอ เก่งคณิตหรือเปล่า
อืมไม่เก่งอะทำไมหรอ
เธอรู้ใช่ไหมอ่ะพวกนี้ต้องสอบอ่ะ
ละอืมรู้แล้วทำไมหรอ
ถ้าเธอไม่เก่งคณิตอ่ะเดี๋ยวเราไปติวที่ห้องเอาไหม ขึ้นลิฟต์ไม่
ลิฟต์
ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ลิฟต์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 
ขึ้นลิฟต์ดีกว่าขี้เกียจ
ไม่เอาไม่เอาลิฟต์ไม่เอาลิฟต์
โอ
เดินน่ะ
เอออ้ย่าบ่นดิอย่าบ่นดิ
ย ไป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 
อะไรวะเอ้ยทำไมนักเรียนไม่มีเลยอ่ะ
นายจะ
อ๋อ
Let's go Let's go เลย
เบาพี่เบาเบาเบา
อะไรเบาๆจะบ้าเหรอใครจะมาอยู่ตอนนี้แล้วไม่มีหรอก โอ๊ย
อุ้ย
นักเรียน
เรียน
พี่แอบแอบแอบ
อย่าหลับ มันเผาอย่าหลับ
เฮ้ย
อ๋อ
อะไรอะงง1 ทุ่มแล้วทำไมยังเรียนกันอยู่อะ
นาวกับไมค์เข้าใจโจทย์ข้อนี้ไหม
ไม่เป็นไรครับคณิตศาสตร์ผมเก่งแล้ว
ไม่ ใช่ครับพวกผมเกรดสี่กันแล้วครับอาจารย์
แต่พรุ่งนี้มีสอบนะ
โอ้ยเหี้ยแล้วเนี่ย โอ้ยโอ้ย
อุ้ย
อาจารย์ เชี่ยอาจารย์โอ้ยทำอะไรวะเนี่ย
ไปเถอะไปเถอะ
ไปทางไหน
ไปเถอะพี่
อุ้ยอะไรอ่ะโอ้ยโอ้โหโอ้โห
โอ้โห
แม่งอะไรวะเนี่ยผี
พี่ไปเถอะ
ทางนี้ไม่ได้แล้ว
อะไรอ่ะ
ต้องลัดทางนี้ ข้ามรั้วเลย
เหรอ
แล้วประตูมันปิด